เนี่ยจะเสียไปนะสูเอ้ยประเทศประไทย เป็นเสียงเหียบเสียงแห้งแล้ว ไปส่งไปให้เพี้ยนมานี่ แอบหลับอยู่กลางป่าเขามื้อนี้นะ มันบ่เกี่ยวฮอดเขา เกี่ยวเป็นเวิ้งไว้แล้ว <laughs> ก็เข้าไปนอน อืม ให้เบิ่งเอาโลด ความขี้คร้านจั่งใดก็ได้ มันคร้านคือมันขยันเบิ่งเอา <laughs> ทรงนี้ล่ะ มาเกี่ยวข้าวฮอดกลางบัดนี้ เกี่ยวเป็นเวิ้งไว้นอนหลับมิดซีรีอยู่นี่ เบิ่งเอาได้เพี้ยนได้ <laughs> มื้อนี้สิแอบถ่ายวิดีโอมันไว้ ส่งไป <laughs> ส่งไปให้เพี้ยนเบิ่งบัดนี้ ยายศรีหัว เห็น พวกงานเฮ็ดหยังกันบ่เฮ็ดหยังยืนซื่อๆว่าเนาะ อืม มันว่ามัน มันขี้คร้านมื้อนี้ มัน มันเข้ากลางป่าเขาแล้วมีแต่แซนบ่เห็นเกี่ยวไปเกี่ยวมาเลยมื้อนี้ เฮ็ดจั่งใดนี่ ลูกเต้าผู้ใดมาเบิ่งเอาเด้อนี่ เพราะนั้นว่ามาเกี่ยวข้าวมานอนตัวนี้ <laughs> โอ้ยปวดแขน
ปวดหัว